คนเมื่อกี้ดีจัง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารให้น้องๆกินกันในช่วง หอ ไม่ใช่ เจี๊ยะไม่ใช่หอเจี๊ยะถูกแล้ว สวัสดี
ครับ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
น็อตครับ
ชื่อจริง Nothing gonna change my love for you
นภัส <laughs>
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love
เขินแล้วนะพี่
เขินนี่พี่ก็เขิน
<laughs>
นี่พี่ถึงต้องเอากระเป๋าใบใหญ่มาด้วยเนี่ยพี่เอามาปกปิดสิ่งที่มันกำลังที่มันกำลังขยายตัวอยู่ นี่คือสาเหตุที่พี่ต้องพกกระเป๋าใบใหญ่แล้วพี่พกกระเป๋าใบย่อมๆมันจะน่าเกลียดมากยิ้มตาหยียิ้มยิ้มตาหยียิ้มตาหยียิ้มตาหยี
เขินครับ
พี่ก็เขินทำไมเขินทำไม
เขินพี่เลยครับเนี่ย <laughs>
Nothing gonna change my love for you
You ought to know by now how much I love you.
ชื่อยาวจังเลยอ่ะหิวข้าวไหม
นิดหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวให้กินแต่ก่อนอื่นต้องพาเราขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นทางไหนอ่ะ
ใช่ ห้องนี้ครับพี่
เหรอ อ่ะ เอาไปทิ้งซะ ให้หมดเลย แล้วก็บอกเนี่ยว่าแบบ หากนำมาวางเนี่ยเขาไม่รับฝากของทุกชนิดหากนำมาวางทางอพาร์ตเมนต์จะเคลียร์ทิ้งทันทีอันนี้ช่วยเขาเร็ว
เอาหมดเลยครับพี่เอาเอาคอมได้ป่ะครับ
เอาไปทิ้งมันอ่ะเอาไปทิ้งให้หมดเลย เออเอาคอมไปทิ้งด้วยเขาไม่ให้เอาอะไรวางไว้บนเคาน์เตอร์น่ะ
ดึงดึงหมดเลยป่ะครับ
ทางอพาร์ตเมนต์ไม่รับชำระค่าห้องเป็นเงินสดคือพี่ต้องจ่ายด้วยปลาด้วยด้วยปลาด้วยข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรอเป็นเด็กเท้าเล็กหรอเขาบอกผู้ชายเท้าเล็กอะอะไรจะเล็กตามไปด้วยหรือปะ
เที่ยวก่อนเลยครับ ไม่จริงครับวันนี้ไม่จริงครับ
ฉันคำตอบของฉันคือรองเท้า
อ๋อครับ
เราคิดถึงอะไรเราคิดถึงอะไรที่มันไม่เหมาะไม่สมเนาะอะไรนะ
แขนอะไรอย่างเงี้ยครับ แขนอะไรอย่างเงี้ย
แขนหรอ เธอเตะบอลหรอพี่น็อต
ใช่ครับผม
นี่คือเธอเหรอ
ใช่ครับผม
อันนี้คือเมื่อนานมากแล้วเหรอ
อันนี้ตั้งแต่สิบหกแล้วครับ
สิบหกไม่หุ่นเธอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <laughs> อย่าเพิ่งครับ
นึงนะแป๊บนึง เอามือออกแป๊บหนึ่งหนึ่งสอง
จะดีเหรอครับ
เออหนึ่งสองอุ้ยตายแล้ว
ไม่เห็นแล้วครับ
ล่าสุดนี่คือไปไปคัดที่เกาหลีมา
ใช่ครับ
คัดที่เกาหลีนี่ฟุตบอลหรือว่าคือว่าเออเออบอยแบนด์ เอ็กโอ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอล
ใช่ครับ
เหรอแต่จริงๆก็สามารถเข้าเข้าบอยแบนด์เกาหลีได้เนาะ ก็อตเซเว่นเนี่ยนี่ก็อตเซเว่นนี่ก็จักรพันธ์ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความและใจ ปกติอยู่ที่นี่ปะ
ใช่ครับอยู่ที่นี่
เหรออยู่คนเดียว
ใช่ครับ
เปล่าเปลี่ยวหัวใจ ถามจริงๆยังไม่มีแฟน
ยังไม่มี
แล้วชอบกระเทยแบบไหน
โอ้ โอ้ ชอบแบบพี่แป๋มเลย
ไอ้นี่ไง อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นเนี่ยเด็กๆดูเอาไว้นะแบบอยากเจริญก้าวหน้าในชีวิตแค่หยอดให้เรามีความชุ่มชื้นให้คิดซะว่ากระเทยแก่เหมือนหมาข้างถนนน่ะ คือรู้ว่ายังไงก็ไม่เอากลับบ้านหรอกแต่ว่าแค่มาเล่นลูบหัวอะไรเงี้ยหมามันก็ดีใจแล้วเนี่ยให้คิดคิดคิดแค่นี้
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำอาหาร ชอบกิน อะไร
ชอบกินอะไรก็ได้อะง่ายๆครับ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราทำข้อสอบวิชาสปชปสามทอดกับเออข้าวโพดอ่อน เอาไปง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนง่ายๆ
กะเพราหมูสับอะไรเงี้ยครับ
ก็เพราะเหรอก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ชอบชีสก็ได้ครับ
ชอบชีสเหรอได้ชอบกินชีสก็ดีในช่วงหอเจี๊ยะโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่เนี่ย
ครับอืม
เราใส่ใจอยู่แล้วเพราะยำจัมโบ้เขาใส่ใจเครื่องปรุงทุกอย่างนี้ทำจากส่วนผสมแท้ได้เดี๋ยววันนี้จะทำ อาหารที่มีทั้งชีสที่เธอชอบและยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่ที่เราอยากจะแนะนำให้เธอได้กินโอเคไหมคะ
ครับผม
โอเค เนี่ยอยากได้รูปนี้อะ
ได้ครับ
ส่งมาให้หน่อยดิ
ได้ครับ
อุ้ยแต่ว่าเราจะส่งยังไงอะ
add ไลน์เลยครับ
เอออ่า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 เห็นว่าขอหรอกนะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวทำเอ่อยำยำหมูสับชีสให้ทาน เรื่องมี
พี่ร้อนไหมครับ
มีแต่อะไรคะ
ร้อนไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่มแอร์ให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะอุ้ยใส่ใจอ่ะ
ไม่ครับผมก็ร้อนเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋ออีดไม่ได้ว่าห่วง เออรองเท้าสตั๊ดนี่ตอนนี้มีกี่คู่
สองคู่เองครับ
เราจะพังหรือยัง
จะพังหมดแล้วพังหมดแล้วครับ
จะใส่รองเท้าเบอร์อะไร
สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดชอบสีอะไรเป็นหลักเอาอย่างนี้จะไปซื้อจะไปซื้อด้วยกันหรือจะให้ซื้อให้แล้วส่งมา เห็นไหมคะคุณผู้ชมการเปย์มันไม่ใช่ว่าสักแต่จะเปย์ไปเรื่อยๆเข้าใจไหมคะเราต้องมีเทคนิคแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการที่จะเจาะก่อนว่าเอ๊ะ น้องเขานั้นชอบ อะไรนะนี่เป็นต้นนะคะ ชิมหมูดิมันอร่อยปะ
ให้ปอนมาครับ
พูดเองเลยอ่ะไม่ได้ขอแล้ว อืมมันหอม นี่ว้ายว้าย ว้าย อร่อยเลยพี่ขอโทษจริงๆผู้หญิงมันดูมันดูแบบเปิ่นๆน่ะ What? What? น้ำเราพุ่งแรงเหมือนกันนะคะ <laughs> ตอกไข่คนละหนึ่งฟอง เรียบร้อยแล้วเย่เคล็ดลับของอันนี้จากตามความคิดของตัวเองอย่าใส่น้ำเยอะความเข้มข้นของเครื่องปรุงเนี่ยมันจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อในในอยู่ในเส้นด้วย เส้นมันนุ่ม เหนียวโอ้โหใจแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าว่ายำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่เนี่ย แอบเข้ากับชีสด้วยเหมือนกันแฮะ ถ้ารู้สึกไหม
อร่อยมากครับ
เออมีอะไรอยากฝากยังไม่ได้อยากพูดช่วยพูดปิดช่วงหน่อยเพราะว่าพี่ว่ามันอร่อยพี่จะกินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่ะ
ครับ
ยกยำยำจัมโบ้รสหมูสับสูตรใหม่นะคะให้ติดบ้านไว้เลยรวมไปถึงเนี่ยอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยชีสไข่แครอททั้งหลายแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงแบบยังไงพี่ฝากล้างเขียงล้างมีดนะ
ครับ ได้ครับ
แล้วก็ส่ง messenger ไปที่ด้วยกันมีด้วยเพราะว่านี่ของบริษัทก่อนกลับก็เร็ว ไอ จี คืออะไรนะ
นภัสน็อตครับ N A P A T N O T T ครับ
นภัสน็อตหรือชื่อจริง Nothing gonna change my love for you You ought to never know how much I love you ชื่อยาวๆขอบคุณน็อตด้วยขอบคุณ Nothing gonna change my love for you ด้วยนะคะ
ครับครับ
ไปกลับไปที่สตูดิโอกันออกไปจากห้องให้หมดแล้วก็ปิดประตูล็อกติดป้ายหน้าห้องไว้เลยว่า do not disturb